มีจังหวะที่อดิศรพรหมรัก
อืม
ครับ
เตะเข้าไปที่หน้าของดูบูย่าฮะ
อืมใช่ดูบูย่า
แล้วผู้ตัดสินเปาโค้ชแจกใบเหลืองแต่ห้อง
ใช่
VR
อือฮึ
เรียกให้ไปดูที่จอว่าเฮ้ยมันเป็นใบแดง
ว่าเป็นใบแดงได้ไหมอืม
คือเอาง่ายๆว่าเป็นใบแดงแหละเพราะว่าเขาก็ตัดสินค้านกันถูกไหม
ครับ อืมใช่
เปาโค้ชไปดูที่จอแล้วกลับมายืนยันคำตัดสินของตัวเองว่าเป็นแค่ใบเหลืองพี่โจพูดถึงจังหวะนี้หน่อยพี่
อืม ใบเหลือง
คืออาจจะดูแบบรุนแรงนะเพราะว่ายกขาสูง
อืม
มันผิดกติกาอยู่แล้ว
นี่โป้งเข้าไปตรงนี้
แต่ว่าด้วยเจตนาของคนที่จะทำร้ายเนี่ยผมว่าไม่ถึงขั้นที่จะต้องเป็นแบบนั้นขนาดบอลระดับโลกระดับพรีเมียร์ลีกยังผิดพลาดได้
ใช่ใช่
อ่ะ
อันเนี้ยอย่างที่
ใช่
คาเซมิโร่คาเซมิโร่ล่าสุดพี่โจดูไหม
เรียน ครับ นี่กรณีอย่างนี้เลย ง่ายๆเลยมันอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสิน
เออ
ครับเราจะมาคิดเองไม่ได้หรอก
เพราะว่า
แล้วบางที VR มันมาแล้วมันชัดเจน
แล้วแต่กรรมการอะแล้ว
กรรมการคือคนน่ะ
ใช่แล้วมันสมมุติว่ามันคนมันมี
คือคน
human error หรือว่าความผิดพลาดส่วนบุคคล
เออ
รวมไปถึง VR เอง
อืม
คนที่ดูจอ VR ก็คือคนอีกเพราะนั้นเขาจะอ่านว่าโอเคเหลี่ยมนี้ฟรีซภาพตรงนี้
เออถูก อืม
แดงอ้าวทีนี้ขยับไปดูอีกหนึ่งคู่ก็เป็นดาร์บี้แมตช์อีสานนะ
ครับ
หนองบัวพิชยะก็เปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ไปหวุดหวิด
อืม
0-1นะเจ้าบ้านไม่มีอวินฟอร์เตสแล้วก็สะพรแดงสีที่ติดโทษแบนทีมเยือนก็ไม่มีโกรันคาซิสที่มีการบาดเจ็บ
ครับ
นะก็น่าจะพักยาวเลยประตูนำ 1-0 ก็ถือว่าเป็นการขึ้นเกมต่อบอลที่แบบ
สวยงามครับ อืม
พี่โจเหลาประตูนี้ให้เราฟังหน่อยว่ามันคือการฝึกซ้อมอย่างหนักหรือว่าเป็นความเข้าใจเป็นเทคนิคหรืออะไรไงพี่
ครับ ความเข้าใจฮะนะครับเนี่ยสุมนัสนะฮะ
ใครเข้าช่องนะ
ให้เขาช่อง
นี่ ก
เอาอ็ย่างฮะอย่าง
ต้องวนกลับมาก่อน
ครับ เขาแล้วเขาเรียกว่าเกม
คือ
combine ฮะ combination play นั่นแหละ
เล่นร่วมกัน
ครับเล่นร่วมกันอยู่ที่คลาสฟุตบอลด้วยคลาสของนักเตะด้วย
เนี่ยดูโกผิวเมื่อกี้ดิโห
นี่ครับ ครับนี่ฮะ
เนี่ยเข้าช่องมาแล้วก็กึ่งยิงผ่านมา
เข้าจุดเข้าจุด ฟุตบอลสมัยใหม่เห็นไหมฮะคุณ
จ้ะ
เจดำกับคุณบอลฮะแทบจะเขี่ยเข้านะ
จ้ะ
อ่า
ฟุตบอลสมัยใหม่นะ
อืม
ฟุตบอลสมัยเก่าใช้จินตนาการเล่นซะส่วนใหญ่นะฮะแต่ฟุตบอลสมัยใหม่ใช้วิธีการเล่นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ประโยคนี้ชัดเจนนะเห็นภาพนะ
ครับ
ยุคก่อนของพี่โจนี่คือแบบเฮ้ยมึงกับกูรู้ใจกัน
จะ วิ่งไปไหนก็วิ่งไป
วิ่งไปเดี๋ยวกูเปิดมาเอง แต่อันนี้เล่นเหมือนซ้อมมาเลยอะ
ครับเล่นเหมือนซ้อมฮะ
เล่นเหมือนซ้อมนะแล้วก็นี่ช็อตนี้นะพูดต่อเนื่อง
วิธีการเขาทำ
ปัญหาช็อตปัญหา
เลย ช็อตปัญหาที่
อืม
มีจังหวะที่อดิศรพรหมรัก
อืม
ครับ
เตะเข้าไปที่หน้าของดูบูย่าฮะ
อืมใช่ดูบูย่า
แล้วผู้ตัดสินเปาโค้ชแจกใบเหลืองแต่ห้อง
ใช่
VR
อือฮึ
เรียกให้ไปดูที่จอว่าเฮ้ยมันเป็นใบแดง
ว่าเป็นใบแดงได้ไหมอืม
คือเอาง่ายๆว่าเป็นใบแดงแหละเพราะว่าเขาก็ตัดสินค้านกันถูกไหม
ครับ อืมใช่
เปาโค้ชไปดูที่จอแล้วกลับมายืนยันคำตัดสินของตัวเองว่าเป็นแค่ใบเหลืองพี่โจพูดถึงจังหวะนี้หน่อยพี่
อืม ใบเหลือง
คืออาจจะดูแบบรุนแรงนะเพราะว่ายกขาสูง
อืม
มันผิดกติกาอยู่แล้ว
นี่โป้งเข้าไปตรงนี้
แต่ว่าด้วยเจตนาของคนที่จะทำร้ายเนี่ยผมว่าไม่ถึงขั้นที่จะต้องเป็นแบบนั้นถ้าคนทำร้ายตั้งใจที่จะเตะจริงๆขามันต้องแข็งกว่านี้โดยเฉพาะปลายเท้าเนี่ย
อืม
มันต้องแบบเก่ง
ถ้าต้อง
อ่า
รอเลย
ตั้งใจทำร้ายจริงๆมันต้องเป็นแบบนั้นด้วยดุลพินิจผมว่า
อ่า
ลูกเนี้ยถูกต้อง
อืม
ถูกต้องฮะ
ก็เดี๋ยวเป่าโค้ชก็ไปดูนะ
คือ เข้าใจแหละว่าจังหวะเข้าช้าแต่การยกสูงมันผิดกติกาแต่ว่าเจตนาทำร้ายไหมคงไม่ฮะดูอย่างเงี้ยก็พอจะมองออกอยู่นะฮะ
อืม อืมโอเค
ก็ถ้าพูดกันตามตรงก็คืออดิศรพรหมรักษ์ลูกนี้ก็เสียเหลี่ยมแหละ
อืม
ครับ
เสียเหลี่ยมแล้วพอสุดท้ายปั๊บจังหวะมันขามันขึ้นไปเหมือนพี่โจว่า
อืม
มันค้างแล้ว
ถ้าเราดูมันไม่ได้เก่งแบบกูจะเตะมึงอะแต่นี่คือกูวืดเว้ย
ใช่ อืม นิดเดียว
ไม่เจอบอลเว้ย
นิดเดียวนิดเดียว
ก็เลยกลายเป็นว่าเข้าไปที่ครึ่งปากครึ่งจมูกก็
แล้วมันจังหวะที่ดูบูย่าสอดตัวเข้ามาด้วย
ใช่ใช่มัน
อืม
ก็โดนเต็มมาก
เป็นจังหวะชิงกันเล่นอะ
ครับ
นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยสถิติก็โอกาสยิงเนี่ยบุรีรัมย์18-8 เลยนะ
อืม
ตรงกรอบ8 ครั้งนะก็ครึ่งหลังนี่ต้องบอกว่าพี่แชมป์ศิวรักษ์ ประตูของบุรีรัมย์นี่โคตรเหนียวเลยนะ
โอ้ เซฟ
ล่าสุดให้สัมภาษณ์หลังจบเกมมีเพราะมีคนถามว่าจะเลิกหรือยังเพราะปีนี้คือ39แล้ว
อืม อืมอืม อ่า
20 เมษายนที่39เขาบอกว่ายังไม่มีแผนจะเลิก
จ้ะ อ่า
เพราะความคิดของเขาคือการเป็นแชมป์ให้เยอะที่สุด
อ่าดูดิ
นี่มันคือ
ดูแนวคิดดิ
นี่มันคือสิ่งที่มันตอบเลยว่าการกลับมาคราวนี้ของเขาอะและการต่อสู้กับนพพลอะ
อืม
เติมไฟให้เขานะ
ใช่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 
ที่ผ่านมาตั้งแต่ผมทำงานมาพี่โจ
ครับ
ไม่เคยเห็นศิวรักษ์เทศสูงเนินพักยาวขนาดนี้มาก่อน
เออจริง
อืม
เขาไม่เคยเจ็บเลยแล้วพอเจ็
อ่า
14 15 ปีอ่ะ
บทีนึงเสียตำแหน่งให้กับน้อง
อืม
แล้วตัวเองก็กลับมาได้
อืม
แล้วพอฟิตกลับมาก็ยังเสียยังสำรองนะเออ
ใช่แล้วพอกลับมาเนี่ยมันเหมือนกับเฮ้ยมันเติมไฟว่ะ
อืม อืม
อืม
38 39เฮ้ยเล่นต่อ
อืมอืม
และดูตอนเนี้ย4 clean sheet ติดต่อกัน
ครับ
โอ้โหสุดยอด
อืม อ่ะก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ
อืม
แล้วก็นับถอยหลังแล้วกับการคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 8 ในอีกไม่กี่นัดสำหรับบุรีรัมย์แล้วก็ตอนนี้ลุ้นแค่อย่างเดียวแล้วที่เขาวางเป้าไว้ก็คือไร้พ่ายครั้งที่
ครับ ไรพ่าย
3 ของสโมสร
ครับ
นะอ่ะดูคอมเมนต์กันหน่อยนะนี่บอกว่าไม่มีใครตั้งใจทำร้ายหรอกครับแต่เข้าผิดจังหวะก็คือผิดไม่งั้นต่อไปก็ไม่ควรมีใบแดงอ่ะพี่โจมองเรื่องนี้ยังไง
อ่า ถูกต้องแล้วครับคิดถูกแล้ว
อืมถูกแล้วนะ
อืมครับ
โอเค
ผมก็ตอบไปแล้วไง
<laughs> อันนี้บอกว่า
มันคือผิดแต่ว่าด้วยคำว่าดุลพินิจนะ
มันผิด
ใช่ใช่
ฮะต้องเข้าใจ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มุมมองของผู้ตัดสินด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นี่บอกว่าต่อไปถ้าศอกต้องให้แค่เหลืองนะครับนะคะห้ามให้แดงก็ไม่หรอกมันอยู่อย่างที่บอกดุลพินิจ
อยู่ที่เจตนา
ใช่
มันมีเคสปัญหาไอ้เรื่องศอกไม่ศอกเนี่ยมันเยอะมาก
อืม
ไอ้เรื่อง
ปีเนี้ย
ครับ
ขึ้นหม่งอะพี่บอล
อืม
เออ
ที่แบบ balance ตัวแล้วไอ้ข้างหลังก็มาโป้งเข้าไปเงี้ยเราพูดกันไปบ่อยแล้วเรื่องนี้
ใช่ เออ ช่วงต้นซีซั่นผมบอกเลยว่าเป็นประเด็นเยอะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
มากแล้วพอสุดท้ายเนี่ยมันเริ่มเป็นหลักธงแล้วว่า
อืมอืม
ถ้าไอ้ลูกแบบเนี้ยมันไม่ควรแดง
ครับ
คือไอ้ตอนแรกมันแดงทีๆเลยอ่ะเออ
อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าขนาดบอลระดับโลกระดับพรีเมียร์ลีกยังผิดพลาดได้
อืมใช่ใช่
อ่ะ
อันเนี้ยอย่างที่
ใช่
คาเซมิโร่
เรียน ครับ
อืม
คาเซมิโร่ล่าสุดพี่โจดูไหม
นี่กรณีอย่างนี้เลย ง่ายๆเลยมันอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสิน
อืม อืมอืม
เออ
ครับเราจะมาคิดเองไม่ได้หรอก
อืม เออเพราะว่า
แล้วบางที VAR มันมาแล้วมันชัดเจนก็แค่นั้นเอง
แต่อย่างช็อตกาเซมิโร่เนี่ย เจว่าไอ้ช็อตที่มัน VAR มัน freeze ภาพอ่ะมัน freeze เฉพาะตอนที่แบบ
Follow through
follow through ไงมันไม่ได้
อืม
freeze ตอนที่โดนบอลแต่ถามว่ากาเซมิโร่เปิดปุ่มเข้าไปจริงไหมเปิดปุ่ม
ใช่ อ่า
เพราะนั้นคุณต้องรับความเสี่ยงตรงนี้กับการที่เข้าบอลเปิดปุ่มเข้าไป
อืม อืม
มันโดนบอลไม่โดนบอลไม่รู้ไงแต่คุณหงายปุ่มเข้าไปอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะ
อ่า อ่า
อันนี้ผมก็เป็นแฟนแมนยูนะเจดำ
ก็ อืม จ้ะ
ในกรณีที่คาเซมิโร่สไลด์เมื่อวานเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ากรณีที่
อืม
เก่ง
อืม
อดิศรกระโดดเตะ
จ้ะ เตะอืม
อืม
แต่เขาไม่ได้เก่งเท้าเพื่อจะทำร้ายแต่กรณีคาเซมิโร่สไลด์เข้าไปหาบอลแล้ว
อ่า อ่า อืม
มันมีจังหวะที่เก่งขาขึ้นมาอย่างนี้
อ่
ใช่
นั่นแหละ
า
ใช่ใช่
ครับที่นั่นคือดุลพินิจที่ผู้ตัดสินเขามองว่าเจตนาทำร้าย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าอันนี้ผมว่านี่ชัดนะ
ใช่
ครับ
พอมันเป็นสองเคสคือมันคือ
ใช่
ครับ
อืมอืม
ชัดเลยว่าแดงกับทำไมไม่แดง
เออเอออันนี้
ครับ
เออ
ถามว่าโดนบอลไหมโดนแต่
ชัดเจน โดนแต่ว่ามันแข็งไง
ถ้าสมมุติว่าคาเซมิโร่สไลด์ไปแล้วไม่เก่ง
อ่า
อ่า
ขาขึ้นมา
อ่า
ก็จบ
ก็ผ่านไป
อืม
ผ่านไปแค่นั้นเองครับ
แค่นั้นเองแต่ว่าการเข้าบอลของกาเซมิโร่ ในสีเสื้อแมนยูไนเต็ดอ่ะมีช็อตแบบนี้เราเห็นหลายครั้งนะ
อืม
แต่ว่าบางครั้งก็รอดตัวไปแต่เมื่อวานนี้ผู้ตัดสินก็อาจจะโอเคก็ตาม
ครับ
ผมมองว่าเขาเป็นคน
นั้นอ่ะ
อืม
อารมณ์ร้อน
อ่า
อย่างเงี้ยก็คือ
อ่า
ในฐานะที่เป็นแฟนแมนยูเนาะ
อืม
ในเรื่องของกรณีที่โดนแบนโดนใบแดงอย่างเงี้ยก็ต้องอย่างเทนฮากต้องเอาให้อยู่อย่างนี้ดีกว่าเขาว่าสไตล์แบบ
อืมอืมอืม ก็ต้องคุยให้รู้เรื่องอะนะ
hardcore แบบ
อืมอืมอืม
ไม่คือ
มีพลังในการเล่นแต่ว่าเรื่องของอารมณ์
อ่าอ่า
คือผมมองว่าพอเขามาเล่นอังกฤษเนี่ยมันคือการปรับตัวไง
ครับ ครับ
ซึ่งเขาเพิ่งมาแค่แป๊บเดียวอาจจะยังแบบไม่ทันในจังหวะที่มันควรจะคิดยังไงเพราะเขาอยู่สเปนมาเยอะ
อืม อืมอืมอืม ใช่
อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอเล่นอังกฤษเนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่งในการตัดสินใจ
อืมอืม
คือบอลสเปนอ่ะเป็นบอลจังหวะ
อ่า
อ่า
แต่บอลอังกฤษเป็นบอล fighter
บอลปะทะ
อืม
บอลปะทะซึ่งคาเซมิโร่อาจจะไม่เจอเกมหนักๆแบบนี้จนทำให้เขาลืมตัวไป
เลยอ่ะอืม
อ่าใช่
อ่าใช่บางทีอารมณ์มันขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่
คือมันต้อง fighting ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้บางทีมันคึกก็ถูกครับผม
เออเออเออ อ่าใช่ใช่ใช่แต่ว่ามองในมุมที่พี่โจพูดก็เข้าใจได้เลยนะ
อืม
ครับ
เข้าใจได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องเถียงกันมันวนกลับไปที่กรรมการ
ใช่
ครับ
แล้วหยุดแล้วแต่กรรมการอ่ะแล้ว
กรรมการคือคนน่ะ
ใช่แล้วมันสมมุติว่ามันคนมันมี
คือคน
human error หรือว่าความผิดพลาดส่วนบุคคล
เออ
รวมไปถึง VR เอง
อืม
คนที่ดูจอ VR ก็คือคนอีกเพราะนั้นเขาจะอ่านว่าโอเคเหลี่ยมนี้ฟรีซภาพตรงนี้
เออถูก อืม
แดงอ่ะ
อืม
อืม
ตามนั้นนะว่ากันไปนะ